เมื่อโลกร้อนขึ้น จะส่งผลอะไรต่อชีวิตของมนุษย์ บนโลกนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น ค่อยๆเกิด อุณหภูมิสูงขึ้น ความแห้งแล้ง ดินเค็ม สิ่งต่างๆเหล่านี้ ส่งผลกระทบโดยตรง แต่เรามอง ไม่เห็น เกิดความเสียหายภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ชีวิตคนในเมือง ค่อยๆเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง แล้วก็เปลี่ยนแปลง คุณพร้อมหรือยังที่จะปกป้อง ประเทศไทย ดินเค็ม 17 ล้านไร่ 18 จังหวัด 94 อำเภอ ได้รับผลกระทบ ผลผลิตตกต่ำ พืชผลทางการเกษตร เสียหายด้วยโรค แมลง และศัตรูพืช ส่งผลเสียต่อประเทศไทย ไม่ต่ำกว่าปีละ 1,700 ล้านบาท สนับสนุนโดย 3 ทหารเสือ เพื่อชาวสวนปาล์มยางพาราและนาข้าว
ผมบ่าวเอก เมืองคอนนะฮะผมอยู่กับพี่สมพงษ์อยู่เหมือนเดิมนะฮะในเรื่องของคือวันนี้ในแปลงนี้คือเป็นแปลงขนุนพี่นะ
ขนุน
พี่ลงขนุนไว้เยอะไหมพี่
ก็ผมลงวิธี200 ต้นร้อยเศษ
100 กว่าต้นในพื้นที่เท่าไหร่พี่อย่างเนี้ย
พื้นที่อยู่ประมาณ2 ไร่กว่าๆนิดเดียว
2 ไร่กว่านานหรือยัง
2 ไร่ครึ่งเนี่ยลงไว้ประมาณ2
ลงนานหรือยัง
เดือนแล้ว
2 เดือนก็คือ
2-3 เดือน3 เดือนต่างกับเลี้ยงหมูมันเริ่มลงต่างกับเลี้ยงหมูมัน
2 ไร่ครึ่ง200 กว่าต้น
100 ต้น
100 กว่าต้นนะครับ
ร้อยฝ่านิดนิด
ถือว่าถี่เนาะ
ทีผมปลูกแค่2 วาสลับกัน
ครับ
ปกติก็จะปลูกกันอยู่ที่4 วาขนุนนะ
เห็นว่าในช่วงแรกก่อนที่นำจุลินทรีย์3 ทหารเสือมาใช้เนี่ย ตรงก้นหลุมเนี่ยเอาขี้หมูลงไปเยอะ
ใส่ครีม ลงเยอะไปหน่อยเลยเป็นเชื้อราเยอะ
แล้ว เกิดเชื้อรา
เกิดเชื้อรารากเน่า
มันเป็นไงรากเน่า
เลยแล้วก็มันค่อยๆเฉาลงเฉาลง
ครับ <laughs> เฉาลง
ก็ดูรายการอยู่ก็เลยลองเอาอะมิโนมาฉีดกับ3
ครับ
ทหารเสือแต่ก่อนจะเอาอะมิโนมาผมใช้เมทาช่วยไปก่อนแล้วเพราะว่ามันรอไม่ได้เพราะว่ากลัวจะเน่าไปใหญ่ให้ฟื้นให้รีดฟื้น
ครับ ให้มันฟื้นก่อนเนาะ ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันก็เลยฟื้นมาสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
พอฟื้นเสร็จปั๊บ แล้วพี่ฉีดไงฮะเอาจุลินทรีย์กับ
ทีแรกก็
สามเสือ
จุลินทรีย์อย่างเดียวก่อนอัดลงโคนไปก่อนเลยแล้วก็มา
ผสมอัตราส่วน
อัตราส่วนผมใส่
1 กระป๋อง
น้ำ20 ลิตรจะใส่อยู่ประมาณ5 ช้อนแกงไงไม่รู้นะช่วงนั้น5 อยู่ประมาณ5
5 ช้อนแกงครับ
ช้อนแกงใส่
ครับ
ตอนนั้น
ก็ประมาณ50 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตร
เดี๋ยวน้ำ20 ลิตร
แล้วฉีดพ่นไงพี่ฉีดดินเลย
ฉีดลงดินเลยอันนี้ฉีดลงดินก่อนเลยชุดแรกแล้วมาทีหลังก็ผสมปกติ
ครับ ครับ สามทหารเสือ
3 ทหารเสือ
ตามอัตราส่วน
ตามอัตราส่วนใส่
สามเสือกับ
แต่ใส่อะมิโน
จุลินทรีย์ด้วย
ใส่จุลินทรีย์ไป2 ช้อนตอนนี้
ครับ
แล้วก็ฉีดทั้งใบเลย
อ๋อ
แต่นี้ฉีดทั้งใบฉีดทั้งหมดเลย
กี่รอบแล้วทำกี่รอบเลย
โอ้ยอันนี้ฉีดไป น่าจะ4 รอบ 5 รอบแล้วนะ
4 รอบระยะความถี่ห่างประมาณ
ที่มันก็ส่วนมาก เวลาไม่ว่างว่างก็ฉีดส่วนมากจะไม่ได้ระยะตามไม่ได้7
อ่า
วันไม่ได้15 วันคือว่างว่างนี่จะฉีด
ครับ ว่างแล้วฉีดเลย
เพราะมันทำนี่อยู่ด้วยทำฟาร์มนี่ดูแล
อ๋อ
เรื่องงานนี่คือดู
ครับ แล้วเห็นว่ามันงามขึ้นกว่าเดิมคือยังไงพี่
อ้าวงามเนี่ยดูตามต้นต้องบอกตามต้นเลย <laughs> ดู ก็ปกติมัน
2 เดือนนะ
อันนี้คือ3 เดือน3 เดือน
3 เดือน3 เดือนโอ้ยแต่
3 เดือนเพราะว่ามันไปชะงักสักพักหนึ่งปกติมันจะโตกว่านี้
ได้เดินเดินดูต้นนู้นพี่
อ้าวเดินได้เลยนะ
ผมเนี่ยต้นเนี้ยโอ้ใบงามมากเลยพี่
ใบงามมากครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นพันธุ์ใหม่
อ๋อ
พันธุ์ใหม่เนี่ยใบมันจะบางมันพอโดนแดดมากจะพับเลยแต่พอแดดร่มปุ๊บมันจะฟื้นขึ้นมา
ครับ อืมอืมอืม อืม
นี่ถือว่างามมาก
แล้ว เนี่ยนะครับงามจริงครับผมเห็นแล้วคือพอใจแล้วไอ้ที่รากเน่าโคนเน่าเนี่ยตอนนี้
งาม
ดีหมดขึ้นหรือยัง
ดียังไม่หมดมีอยู่บางต้นยังมีอยู่
อ่าฮะ
คือเราขุดไม่หมดยังมีตายอยู่
ไอ้ตัวที่ใบไม่ค่อยมีเนาะ อ่าฮะ
เพราะยังฟื้นไม่หมดบางไหนอันน้ำมากแล้วเอาขี้หมูคือพอเจอปัญหาปุ๊บผมจะขุดเอารอบๆออกหน่อยนึงแล้วก็เอาดินที่ไม่มีขี้หมู
อืมอืมอืม อ่าฮะ อ๋อ
กบเข้าไปเพราะต้องแก้ไขปัญหาก่อนไม่ตายหมดเพราะต้นพันธุ์อันนี้มันแพงไงต้นพันธุ์ต้นละ100อ่ะซื้อมา
ครับ <laughs> อ่าฮะ เนี่ยนะครับ
พันธุ์ใหม่อันนี้คือลูกจะกลมสากลมดิกเลย
อืม อืม ครับ กี่ปีถึงจะได้ผลนะพี่ ตามที่เขากำหนดมา
3 ปีก็ได้แล้ว 3 ปีก็คือติดได้แล้วแต่ว่าเอาไว้ลูก2
3 ปีก็ได้แล้วนะ ครับ
ลูกอะไรลูกนึง
อืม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 
แต่ถ้าจะให้ดีต้อง4 ปีขึ้น
ครับ
ต้นจะไม่โทรมแต่ถ้าติด3
ครับ
ปีเนี่ยติดได้แล้วลูกติดได้
อืม
ลูก2 ลูกเนี้ยถ้าเอาไว้มากต้นจะโทรมเร็ว
อืม
แต่ว่าผมก็ว่ามันงามจริงๆอ่ะผมปลูกมาก็เห็นว่ามันเป็นแบบนี้ไง
คือพี่ก็ปลูกมาตลอดคือน้องชายเอยอะไรก็ปลูกมาตลอด
เขาก็ปลูกกันมา
ครับ
ปลูกมา
ก็จะเห็นนะว่าขนุน2 เดือน3 เดือนไม่แน่ครับบอกว่า4 ปีถ้าเกิดว่าเกิด2 ปีปั๊บขนุนให้ผลเนี่ย
2 ปีถามว่ามีไหมผมว่าอาจจะ
<laughs> มีไหม อาจจะใช่ครับ
เพราะว่ามันโตเร็วมันก็จะให้ผลเร็วแต่ว่าไม่กล้าเอาไว้เยอะหรอก
อืม อืมอืมอืม ครับ
ถ้ามีถ้าลูกอย่างเงี้ยคือเราเอาไว้ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเงี้ยอาจจะได้
อ่า ครับ
แต่ยังต้นโทรมยังมีหลายต้นเหมือนกันเพราะว่ามันยังไม่ฟื้นไง
อืม
ใส่ไปเยอะจัดอะ
อืมอืมอืม
แล้วเราขุดออกไม่หมดอะ
ครับ
แต่สภาพนี้ผมก็ถือว่าสวยบางต้นไหนมันก็ยังโทรมอยู่มันก็ยังโทรม
อ่า
แต่ต้นไหนฟื้นแล้วไวเลย
ผมเห็นตรงข้ามคือเห็นต้นปาล์มด้วยครับ
เนี่ยผมว่าจะคุยยังไม่ได้คุย
ครับเสียดายนะปาล์มผู้เยอะครับ
ยังไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาว่าจะ
<laughs> เนี่ยครับ รับรองแน่นอนยิ่งปาล์มเตี้ยแบบเนี้ยฉีดพ่นถึงเนี่ยสบายเลยพี่
สบายก็ถึงว่าคุยกับอาจารย์อยู่ว่าเนี่ยฟาร์มอยู่ประมาณ6
ครับ อ่าฮะ
ปี
อ่าฮะ
ฉีดถึงสบายเลย
สบายครับลองดูลองดูต้องลองดูนี่พื้นที่เขากี่ไร่ตรงเนี้ยตรงข้ามพี่
พื้นที่เขาตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ15ผมไปซื้อเขามาสัก3 ไร่ ชายบนหนึ่งไงผมซื้อที่แล้วเขาปลูกสะเนี่ย
อ๋อ อ๋อที่ทำ ทำอะไรนะบ่อแก๊สครับอันนี้15
ทำบ่อแก๊ส
ไร่นะ
ที่แรกมัน19 ไร่ผมไปซื้อมาสัก3ก็เหลือประมาณ15
อ๋อ ครับ
ไร่
อือฮึ15 ไร่ผมดูลาดเราแล้วน่าจะอยู่ที่
15 16 ไร่
ตันหนึ่งถึงหรือเปล่ารู้ปาล์มตอนเนี้ย
ไม่รู้ผมไม่เคยเขามาตัดไม่ละ
ผมว่าไม่ถึง <laughs> ผมดูต้นรู้เลยไม่ถึงแน่
แต่เขาประมาณ20 วันเขาตัดครั้ง20 วันตัดก็มาสังเกตดูเขาจะมาประจำเพราะอ้าวเดี๋ยวแป๊บมาอีกแล้ว20
ใช่ครับ
วัน
ฝากเรื่องแล้วกันพี่เนาะ
เรื่องปาล์มเนี่ยผมว่าจะเข้าไปคุยยังไม่ได้เข้าไปคุยแต่ก็คุ้นกัน
ปาล์ม ครับ ต้องให้ได้ใช้เพราะว่า
เพราะว่าถ้า
เดี๋ยวปาล์มจะแทง
เขายังไม่เขายังแลมีผลอยู่อะเขาจะไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ถ้าหมดผลแล้วเราไปลองเงี้ยลองเอาตัวนี้มาใช้ดูแล้วมันคืนมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะเขาถึงจะเชื่อ
ครับ ขอแค่ฉีดรอบหนึ่งแล้วแทงก่อนฉีดรอบสองเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า15ไร่เนี่ยตัน2ตันเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่
ก็ว่าจะมีโอกาสจะเข้าไปคุยเขาว่าบินเก่าๆอะเคยได้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูซิว่ามันจะเพิ่มไหมอย่างเงี้ยจะไปคุยกับเขา
ครับ ก็
บางคนก็จะเถียงมาว่าเอ้ยปลามันอายุมันมากมันก็ได้ดีขึ้น
ฮะ
<laughs> เราก็ยังไม่รู้ไงตัวเนี้ยคือเพราะปลามันกำลัง5-6 ปีเนี่ยกำลังมันกำลังถ้าเขารักษาดีๆมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยเงี้ย
ใช่ครับใช่ขึ้นแต่ว่าถ้าขึ้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นภายใน20วันไม่ขึ้นหรอกครับที่เพิ่มเป็นตันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าอาหารมันเต็มที่สารอาหารเต็มที่เนี่ยมันขึ้นได้ นะมันสมบูรณ์เพราะว่าปลามันทุก20วันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเป็นรอบๆของมัน นะครับ
แต่ว่าผมก็ว่ามันสุดยอดแต่ผมใส่ปุ๋ยชีวภาพไปด้วย
ครับ
เพราะมันก็เลยยิ่งกระตุ้นช่วยกัน
ก็ช่วยกันทุกฝ่ายนะครับผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวขนุนนะฮะก็วันนี้มาดูพี่สมพงษ์พามาดูเพราะว่า พอใจกับความงามของขนุนระยะเวลา3เดือน
3 เดือนตั้งก็เริ่มลง
นะครับผู้ชมก็เห็นนะครับ3เดือนเนี่ยเห็นขนุนแบบเนี้ยคนที่ปลูกขนุนเขารู้เลยว่าสวยไม่สวยนะฮะคือพืชมันโกหกไม่ได้พี่เนาะ
ก็หกไม่ได้แต่ก็ลงพร้อมกับหมูเลยปลูกอะปลูกขนุนไว้ช่วงจังหวะหมูลงก็พอดีจังหวะ
ครับ ครับ แต่
ก็เลยจำได้ว่า3 เดือนแน่นอนเพราะว่าปลูกขนุนช่วงหมูลงหมูก็ได้3 เดือน
แต่ที่พี่พอใจก็คือตอนนั้นที่บอกว่า ลงขี้หมูไปเยอะผมบอกขี้หมูต้องเอาออกนะพี่เพราะว่าแน่นอนครับมันมีเชื้อรา
อ่า เชื้อรา
แล้วเอาจุลินทรีย์ลงมาช่วย
อ่า
นะครับก็คือ2ประสานเนาะ
สองประสานไปเลยคีโมอาจจะ
เอาขี้หมูออกแล้วเอาจุลินทรีย์อะมิโนลง แล้วตามด้วย3 ทหารเสือมันก็เลยได้ผลแบบนี้นะครับ
อ่า ออกมายอด
ผู้ชมครับเนี่ยฮะคือเรื่องราวของขนุนครับของพี่สมพงษ์นะฮะตอนนี้คือขนุน3เดือนนะฮะเดี๋ยวโอกาสต่อไปเราก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวหมูได้ดีก็ลองมาดูอีกที
ครับครับผมครับ
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน
น่าจะเกิน
ที่ยัง
15
อยู่ประมาณ
ไม่มี
เลยพี่
10น่าจะอยู่ประมาณ 15 โลเนี่ย
อันจะกิน
กิโลอยู่นู่นนะ
จากบ้านมาไกล
ไม่ต้องแบกเข้าไปไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หวังไว้จะเรียนให้ผ่
เดี๋ยวเอาไปลองไปชั่งดู
ครับ
าน
ลูกนี้ก็อยู่ประมาณ
ช่วยเหลือทางบ้านสร้างตัวปลด
8-9 โล เอาไปได้
ทำอะไรอยู่กี่วันเก็บตัว
หนี้ปลดสิน
เทียนนี้
ขังตัวเองทำไมครับ
น่าจะอยู่
หยาดเหงื่
ในป่าถั่วเป็นไงพี่ถั่วฝักยาวสวยจังเลย
ครับ
ครับ
ผลผลิตของยูพาสครับ
เราไม่ได้มาให้ตามมาเนี่ย
ทำมาหา
สนับสนุนโดย 3 ทหารเสือ เพื่อชาวสวนปาล์มยางพาราและนาข้าว